สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวัน ดวงคนทั้ง เจ็ด วันประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ คำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ เริ่มต้นกันที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะ เช้าวันอาทิตย์ไพ่ The Lover นะคะ เรียกว่ามีเสน่ห์ทางด้านคำพูดวาจานะคะ The Lover ช่องทางลู่ทางโอกาสนะคะ สิ่งดีๆนะคะ ก็เรียกว่าจะมีเข้ามา หรือการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม ก็เรียกว่าจะประสบความสำเร็จดีนะคะ หรือใครบางคนนะคะ เรียกว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานพูดนะคะนะค้าขายได้ งานเซลล์ได้นะคะ ติดต่อประสานงานก็ได้ด้วยเช่นกัน หรือจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับ พรีเวดดิ้งได้นะคะ หกไม้เท้าธุรกิจกิจการงานมีความเจริญรุ่งเรืองดีเป็นไปในทิศทางที่ดีโอกาสสิ่งดีๆนะคะกำลังจะมีเข้ามาค่ะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการเซ็นเอกสารการต่อสัญญาก็ได้ด้วยเช่นกัน หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะ ใครตกงานว่างงานคุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงาน หรือถ้าในเรื่องของการค้าขายนี่เรียกว่ามียอดออเดอร์คำสั่งซื้อที่ดีเกิดขึ้นเลยทีเดียวนะคะ ก็เรียกว่าใครที่เหนื่อยๆเบื่อๆกับงานอยู่บ้างในช่วงนี้ประคับประคองไปก่อนก็แล้วกันนะคะหรือใครที่คิดที่จะลงทุนทำธุรกิจกิจการอะไรเพิ่ม ก็ต้องศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีก่อนนะคะ ก็เรียกว่าต้องดูนะว่าตัวเองมีความชำนิชำนาญเฉพาะทางเฉพาะด้านไหนนั่นเองนะคะ ส่วนการเงินนะคะไพ่สองเหรียญเนี่ยค่อนข้างจะหมุนนะคะ เรียกว่าการเงินได้มาจ่ายไปนะคะ บางคนจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงิน หรือใครที่กำลังอยากจะได้บ้าน อยากจะได้รถนะคะ อาจจะต้องมองในเรื่องของเอกสารให้ดีนะคะ เพราะว่าอาจจะต้องมีในเรื่องของคำว่าการกู้ร่วมการซื้อร่วมเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ หรือบางคนเนี่ยการเงินก็เรียกว่ามีช่องทางลู่ทางที่ดีเข้ามานะคะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงิน หรืออาจจะได้มาจากการเป็นนายหน้าพ่อค้าคนกลางเงินปันผลรายได้เสริมก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็เรียกว่าการเงินยังประคับประคองไปได้นะคะ ส่วนโชคลาภมีไหมโชคลาภมีค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักช่วงนี้ก็เรียกว่ามีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ เรียกว่าเป็นที่ปรึกษานะคะ คอยให้คำปรึกษาซึ่งกันและกันอาจจะมีบ้างความไม่เข้าใจกันนะคะ หรือถ้าใครที่อยู่ห่างไกลกันอาจจะมีความหึงหวงระแวงเกิดขึ้นอยู่บ้างนั่นเองค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ เรียกว่าคุณมีเสน่ห์นะคะนะ เรียกว่ามีเสน่ห์กับคนรอบข้างนะคะ กับเพศตรงข้ามนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีคนเข้ามาคุยคุยเข้ามาจีบจีบชอบชอบมองมองคุณอยู่ แต่ตัวคุณเองอาจจะไปแอบชอบแอบมองใครบางคนอยู่ก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ สุขภาพวันนี้ชาววันอาทิตย์นะคะ อาจจะมีในเรื่องของอาการวิงเวียนศีรษะมึนมึนงงงงเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันอาทิตย์ไพ่ไพ่แฮงแมนไพ่ใบนี้นะคะไพ่บอกว่าปลดปล่อยนะคะนะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคำว่าปลดปล่อยนะคะ ภาระสิ่งต่างๆที่เรารู้สึกเครียดรู้สึกวิตกกังวลนะคะ ปล่อยวางมันไปก่อนนะคะนะเรียกว่าปล่อยนะคะนะปล่อยให้ตัวเองนะคะ เป็นตัวของตัวเองนะคะ เรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองนะคะ เรียนรู้ที่จะปล่อยวางนะคะนะในได้หลายเรื่องนะคะ แล้วก็เปิดรับโอกาสสิ่งดีๆนะคะ ให้กับตัวเองนั่นเองนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกเห็นไหมคะ ถึงจะเป็นรูปคนห้อยหัวนะคะ แต่ก็ห้อยหัวแบบมีความสุขนะคะนะเรียกว่าห้อยหัวด้วยด้วยความรู้สึกที่ว่าอาจจะเป็นการรีแลกซ์ตัวเองก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าไม่ได้ทุกข์จนเกินไปค่ะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหกมีเลขหกมีเลขสองและเลขสองค่ะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างค่ะ ชาววันจันทร์สองไม้เท้านะคะ ติดต่อประสานงานพูดคุยเจรจาเจรจานะคะ หรือบางคนอาจจะมีเรื่องของการเรียนรู้สิ่งต่างๆ เข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของภาษาต่างชาติต่างประเทศนะคะ บางคนอาจจะกำลังรอคอยอะไรบางอย่างอยู่นะคะ เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีจากทางไกล หรือใครที่เรียกว่ารอคอยในเรื่องของการเดินทาง ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ เพราะสองไม้เท้านะคะ ไม้เท้าบ่งบอกในเรื่องของการงานที่มีความโดดเด่นหรือตัวคุณเองอาจจะไปเป็นที่ปรึกษานะคะ ให้กับบุคคลอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ อัศวินถ้วยนะคะนะก็เรียกว่าเตรียมตัวเดินทางนะคะไพ่ใบนี้มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีมีดวงของการเดินทางเข้ามานะคะ เดินทางแล้วจะโชคดี เดินทางแล้วจะมีโชคนะคะ เดินทางแล้วจะได้พบกัลยาณมิตรที่ดีด้วยนะคะแฮงแมนนะคะ อาจจะมีบ้างความเครียดความอึดอัดความกดดันในช่วงนี้นะคะ กดดันกับปัญหากับสถานการณ์สิ่งต่างๆ ที่ดูเหมือนจะรุมเร้าเข้ามานะคะ แต่ไพ่ใบนี้นะคะ ก็บ่งบอกว่าเดินทางสายกลางนะคะ เอาแค่พอดิบพอดีนะคะ อะไรที่มันตึงเกินไปก็ไม่ได้ส่งผลดี อะไรที่เราคาดหวังมากเกินไปนะคะ มันอาจจะเกิดความผิดหวังเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นคาดหวังได้นะคะ แต่ก็ต้องเผื่อใจสำหรับคำว่าผิดหวังด้วยค่ะการงานมีความมั่นคงดีนะคะ ธุรกิจกิจการยังเป็นไปในทิศทางที่ดี การค้าการขายนะคะ ก็เรียกว่ายังไปได้เรื่อยๆนะคะ แต่บางคนอาจจะกำลังมองหาช่องทางลูกทางในการค้าขายหรือนะว่าในการลงทุนทำอะไรเพิ่มเติมในช่วงนี้ก็ต้องศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีก่อนก็แล้วกันนะ หรือบางคนจะเกี่ยวข้องกับงานออนไลน์ค้าขายบนโลกออนไลน์ค่ะการเงินก็เรียกว่ามีรายได้ที่ดีเข้ามาจากหลากหลายช่องทางกันเลยทีเดียวนะคะ ใครที่การเงินตึงมืออยู่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักช่วงนี้อาจจะแบบเป็นรักที่ห่างไกลกันรักที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะนะเรียกว่าอาจจะดูเงียบๆเหงาๆไปบ้าง ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าวันนี้คุณยังครองความโสดอยู่ค่ะ สุขภาพใครที่มีโรคประจำตัวอันนี้ต้องหันมาดูแลเอาใจใส่สุขภาพร่างกายตัวเองให้มากขึ้นนะคะ เรียกว่าคุณผู้หญิงอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับช่องคลอดมดลูกการเป็นตกขาวฤดูขาวหรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการปวดหลังนะคะ ช่วงขาช่วงเข่าด้วยค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันจันทร์ค่ะ ชาววันจันทร์ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะนะเรียกว่ากงล้อชีวิตกงล้อโชคชะตานะคะ บางสิ่งบางอย่างมันอยู่เหนือการควบคุมของเรานะคะ แต่ถ้าตัวเรามีในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ ฝึกฝนพัฒนาสิ่งต่างๆ หาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเอง ความสำเร็จก็อยู่ไม่ไกลด้วยเช่นกันนะคะ Wheel of Fortune ไพ่บอกว่าชีวิตคนเรานะคะ ขึ้นได้ลงได้นะคะ เป็นวัฏจักรของชีวิตนั่นเองนะคะ แต่เราก็สามารถที่จะหาหาหาความรู้ให้กับตัวเองนะคะนะเรียกว่ามองหาช่องทางนู่นนี่นั่นสิ่งต่างๆนะคะ การเรียนรู้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้สิ่งต่างๆ ให้ทันกับเทคโนโลยีสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นั่นเองค่ะ ตัวเลขจากคนป่วยจากคนไม่สบายจะให้โชคค่ะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขสอง มีเลขหก มีเลขสาม และเลขศูนย์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างค่ะ ชาววันอังคารไพ่คิงถ้วยนะคะไพ่คิงถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะ เรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะอบอุ่นนะคะนะ ดูแล take care คนรอบข้างได้เป็นอย่างดี มักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้าง หรือตัวคุณเองนะคะนะอาจจะกำลังใจจดใจจอรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ การงานมีความมั่นคงดีนะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหามีอุปสรรคอะไรเข้ามานะคะเจ็ดเหรียญคิดคำนวณในเรื่องของการเงินวางแผนวางแผนในเรื่องของการเงินบางคนคิดในเรื่องของการลงทุนนะคะ การต่อยอดธุรกิจต่อยอดในเรื่องของการเงิน หรืออาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลผลิตเก็บเกี่ยวรายได้นะคะนะบางคนรอเงินธกสรอเงินออม รอเงินปันผลอยู่นะคะ ช่วงนี้นะคะก็เรียกว่าการเงินเนี่ยส่วนใหญ่จะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงจากความรู้ความสามารถของตัวเองเป็นหลักนะคะ ส่วนรายได้เสริมก็อาจจะมีเข้ามาด้วยเช่นกันนั่นเองนะคะไพ่ The World นะคะจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ เรียกว่า The World เนี่ยเรียกว่าชีพจรลงเท้าเดินทางขึ้นเหนือลงใต้บางคนเดินทางไกลถึงต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางไปทำงานไปเรียนไปศึกษาต่อนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้ในโลกออนไลน์เข้ามานะคะ เรียนรู้ในเรื่องของภาษาต่างชาตินะคะ เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าไพ่ The World เป็นไพ่ที่ดีนะคะ เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัย เดินทางแล้วจะมีโชค เดินทางแล้วจะรับทรัพย์ค่ะ การค้าการขายอาจจะต้องมีในเรื่องของคำว่าสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะ ช่องทางนะคะ ในเรื่องของคำว่าออนไลน์เข้ามาด้วยนะคะ ส่วนการเงินมีโชคลาภลอยเข้ามาด้วยนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถตัวเลขจากออนไลน์ค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ บางคู่บางครอบครัวนะคะ อาจจะมีข่าวดีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นนะคะ ความรักเรียกว่า happy มีความสุขมีความเข้าอกเข้าใจกัน อาจจะมีในเรื่องของการทานข้าวร่วมกันนะคะ หรือว่าพาแฟนพาคนรักไปเปลี่ยนบรรยากาศไปทานข้าวนอกบ้านก็ได้ด้วยค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ ดูเหมือนจะโสดไม่สนิทนะคะ โสดแบบมีคนคุยคุยคบคบนะคะ เรียกว่าอาจจะคุยกับคนในออนไลน์นะคะ หรือว่าคุยกับคนทางไกลนั่นเองค่ะ สุขภาพใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันอังคารค่ะ ไพ่พระสังฆราชนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะ เรียกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะสมถะเรียบง่ายอยู่ง่ายนะคะ หรือวันนี้ตัวคุณเองอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้การหาความรู้สิ่งต่างๆให้กับตัวเอง บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการสวดมนต์การปฏิบัติธรรมนะคะ ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ไพ่พระสังฆราชเป็นไพ่ที่ดีนะคะ เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามา support เข้ามาสนับสนุนด้วยค่ะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขห้า มีเลขเจ็ด มีเลขหนึ่ง และเลขห้าค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างค่ะ ชาววันพุธหนึ่งไม้เท้านะคะ เลขหนึ่งหมายถึงการเรียนรู้นะคะ ประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเองหนึ่งไม้เท้าเนี่ยสู้คู่ค้าคู่แข่งได้ตีตลาดได้นะคะ หรือหนึ่งไม้เท้าอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้การเริ่มต้นนะคะ โอกาสสิ่งดีๆนะคะ อาจจะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามาให้นะคะการงานอาจจะมีบ้างความเหนื่อยๆนะคะ ความเหนื่อยๆนะคะ ต้องสู้ต้องแข่งขันนะคะ ต้องใช้ความอดทนนะคะ หรือการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมอาจจะมีบ้างปัญหาความไม่เข้าใจการขัดแย้งกัน การเกี่ยงงานกัน การโยนงานกันนะคะ ก็เรียกว่าวันนี้นะคะ ห้าไม้เท้าเนี่ยการงานค่อนข้างจะยุ่งนะ แต่นะคะไพ่บอกว่าทุกๆอย่างมันเกิดขึ้นจากพฤติกรรมและการกระทำของตัวคุณเองนะคะ อย่าเป็นคนที่ทำงานแบบเรื่อยเฉอยเอื่อยหรือว่าชอบสะสมงานนะคะ ไม่อย่างนั้นก็อาจจะเป็นดินพอกหางหมูได้นะคะ การงานวันนี้นะคะ ก็เรียกว่าอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามางานใหม่ๆนะคะ หรือบางครั้งสิ่งที่คุณคิดว่ามันพลาดโอกาสไปแล้ว มันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะ เพราะไพ่ Judgment เนี่ยไม่ต้องไปคาดเดาอะไรเลยนะคะ ทุกๆอย่างมันปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ เรียกว่าไม่มีอะไรมั่นคงและคงที่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ยึดมั่นในความดีปฏิบัติดีนะคะนะ สิ่งดีๆก็จะมีเข้ามาด้วยค่ะ บางคนอาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปไหว้พระไปทำบุญไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไพ่ใบนี้นะคะ Judgment เป็นไพ่ของคำว่าการปลดปล่อยด้วยนะคะนะ หรือว่าคำพิพากษาใครที่มีในเรื่องของคดีความการขึ้นโรงขึ้นศาลถ้าคุณถูกใส่ร้ายให้ร้าย คุณมีโอกาสที่จะหลุดพ้นนะคะ แต่ถ้าคุณทำผิดทำไม่ดี อันนี้อาจจะต้องรับผลกรรมของคุณด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินก็เรียกว่ามีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะ หรืออาจจะมีโชคลาภลอยเข้ามา แต่การเงินเนี่ยก็เรียกว่าอาจจะมีความกังวลอยู่บ้างในเรื่องของหนี้สินสิ่งต่างๆนะคะ ที่รุมเร้าเข้ามาหรือที่รอคอยอยู่นั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ เรียกว่าพ่อแง่แม่งอนลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันอยู่ตลอดเลยทีเดียวนะคะ รักๆเลิกๆตัดกันไม่ขาดค่ะ ส่วนคนโสดหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะ วันนี้คุณอาจจะให้ความสำคัญกับในเรื่องของการงาน การเรียนนะคะ การสร้างอนาคตที่มากกว่า สุขภาพนะคะอาจจะมีบ้างปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวเจ็บปวดตามตัวนะคะแต่ใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่คุณจะมีอาการที่ดีขึ้นค่ะบทสรุปของไพ่ชาววันพุธค่ะไพ่สองเหรียญนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าการเงินช่วงนี้ต้องประคับประคองไปก่อนนะคะอย่าลงทุนอย่าทำอะไรที่มันค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงนะคะนะเรียกว่าจับไว้ให้แน่นก่อนนะในเรื่องของการเงินนะคะหรือบางคนจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินบัตร เอ ที เอ็ม นี้เรียกว่ากดเข้ากดออกกันเลยทีเดียวนะคะช่วงนี้ก็เรียกว่าการเงินนี่ต้องประคับประคองไปก่อนนะไม่ได้ดีขึ้นแต่ก็ไม่ได้แย่ลงนะคะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขห้ามีเลขศูนย์และเลขสองค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะชาววันพฤหัสเจ็ดดาบนะคะดาบหมายถึงปัญหาอุปสรรคและไพ่เจ็ดดาบเนี่ยดูเหมือนจะทำอะไรลับๆล่อๆนะคะวันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะอย่าทำอะไรที่มันค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงจนเกินไปนะคะและไพ่เจ็ดดาบระวังในเรื่องของการถูกโกงถูกหักหลังถูกให้ร้ายถูกใส่ร้ายนะคะหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของคำว่าการฉกชิงวิ่งราวนะคะการขโมยผลงานก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะราชินีถ้วยจะทำอะไรต้องรอบคอบต้องใจเย็นนะคะต้องรู้จักที่จะรอเวลารอโอกาสรอดูสถานการณ์สิ่งต่างๆด้วยนะคะนะเพราะฉะนั้นอย่าตัดสินใจอะไรโดยพลการค่ะหนึ่งดาบนะคะนะความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นแบบง่ายดายต้องลุยต้องสู้ต้องใช้ความอดทนต้องใช้ความเพียรพยายามนะคะต้องรู้หลบรู้หลีกต้องรู้จักที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าต้องรู้จักที่จะเอาตัวรอดนะคะเรียกว่าต้องเรียงลำดับให้ดีอะไรต้องทำก่อนอะไรต้องทำหลังนะคะอย่าประมาทอย่าเลินเล่ออย่าเหม่อลอยนะคะไม่อย่างนั้นวันนี้อาจจะเกิดการงานเข้างานมีปัญหาได้หรือถ้ามีในเรื่องของการเซ็นเอกสารการค้ำประกันนะคะลงนามสิ่งต่างๆอ่านให้ดีดูให้ดีก่อนนะคะอย่าไปออกหน้าออกตานะคะนะเรียกว่าแทนใครมากจนเกินไปนะเดี๋ยวปัญหาอาจจะตามมาได้เพราะบางคนมีมีเรียกว่ามีดวงของคำว่าสุ่มเสี่ยงในเรื่องของคดีความเข้ามาด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้ก็เรียกว่าตึงมือเลยนะคะนะเรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลังอีลุงตุงนางไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำว่าหนี้สินนะคะไม่ว่าจะจากในระบบหรือว่านอกระบบบางคนอาจจะมีในเรื่องของคำว่าการถูกติดตามทวงถามนะคะทวงหนี้ทวงสินเกิดขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นการเงินต้องรัดเข็มขัดให้กับตัวเองด้วยนะคะหวังพึ่งพาอาศัยใครไม่ได้นะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะหรือถ้าให้ใครหยิบยืมไปอันนี้ได้คืนมายากนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะใครที่มีกิ๊กมีคนแอบคุยอยู่ระมัดระวังคู่รักคู่ครองจะจับได้นะคะหรือว่าบางคนนะคะใครที่คบซ้อนอันนี้ก็ต้องระมัดระวังสับรางให้ไวสับรางให้เร็วนะคะส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าโสดไม่ค่อยสนิทนะโสดแบบมีคนคุยคุยแต่ก็ไม่พร้อมที่จะเปิดเผยสถานะค่ะสุขภาพนะคะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเข่าข้อข้อเท้าข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงปวดเข่าปวดข้อได้ค่ะบทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัสค่ะ สามไม้เท้านะคะ มีดวงของการเดินทางนะคะ อาจจะได้รับข่าวดีจากทางไกลหรือสามไม้เท้าเนี่ยนะคะ ตัวคุณเองนะคะ ค่อนข้างจะมีความโดดเด่น อาจจะมีในเรื่องของการคิดการตัดสินใจการลงมือทำด้วยตัวเองนะคะนะ หรือบางคนนี่มีดวงของการได้เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลเดินทางไกลกันเลยทีเดียวนะคะ สามไม้เท้าบ่งบอกในเรื่องของการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะนะ เรียกว่าการงานบางอย่างเราไม่สามารถที่จะทำคนเดียวได้นะคะ อาจจะต้องมีทีมงานที่ดีมีลูกน้องคอย support มีคนคอยผลักดันนะคะ การงานมันจึงจะราบรื่นนั่นเองค่ะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขเจ็ด มีเลขหนึ่ง มีเลขหนึ่ง และเลขสามค่ะ สำหรับชาววันพฤหัสค่ะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างค่ะชาววันศุกร์เด็กถือถ้วยนะคะไพ่ใบนี้นะคะ บางคนหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะ การเรียนรู้นั่นเองนะคะ การรอคอยนะคะนะ หรือว่าบางคนจะเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติธรรม การสวดมนต์ก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ราชินีพระจันทร์ไอเดียโปรเจกต์ความคิดสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ไอเดียใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ บางคนอาจจะกำลังรอการอนุมัติงานจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ รอคอยการเซ็นสัญญาการต่อสัญญารอคอยข่าวดีนั่นเอง ราชินีพระจันทร์กับเด็กถือถ้วยเนี่ยเรียกว่ามีเซนส์มีสัมผัสมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับสิ่งลึกลับลี้ลับนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของคำว่าความฝันที่ค่อนข้างจะแม่นยำด้วยนะคะ อัศวินไม้เท้านะคะ มีดวงของการเดินทางชีพจรลงเท้านะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีคนเดินทางมาหาก็ได้ด้วยเช่นกันนะ ใครบางคนอาจจะได้รับข่าวดีจากทางจากทางไกลนะคะ หรืออาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ เรียกว่าอัศวินไม้เท้านี่เดินทางขึ้นเหนือลงใต้เดินทางไกลถึงต่างประเทศ เดินทางไปทำบุญ เดินทางไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เดินทางไปปฏิบัติธรรมก็ได้ด้วยนะคะ เรียกว่าวันนี้นะคะ ดวงของชาววันศุกร์มีในเรื่องของคำว่าการขับเคลื่อนเคลื่อนที่เกิดขึ้น หรือว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในสิ่งที่คุณรอคอยอยู่นั่นเองค่ะการค้าการขายนะคะ มันอาจจะดูเงียบๆไปบ้างนะคะ แต่ก็เรียกว่าประคับประคองไปก่อนนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้นะคะ ดูเหมือนคุณผู้หญิงอาจจะหมดไปกับครีมเครื่องสำอางข้าวของสวยๆงามๆนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการทำศัลยกรรม หรือบางคนนะคะ อาจจะกำลังอยากจะได้รถนะคะนะ ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้ด้วยนะคะนะ แต่ก็ดูในเรื่องของเอกสารให้ดีนะ มันอาจจะไม่ผ่านอาจจะต้องเพิ่มวงเงินดาวนะคะนะ หรือว่าซื้อร่วมกู้ร่วมนะคะนะ ก็เรียกว่าการเงินวันนี้จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินด้วยค่ะ โชคลาภมีไหมโชคลาภมีค่ะ ตัวเลขจากความฝันตัวเลขจากทะเบียนรถ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะมีบ้างช่วงนี้อาจจะน้อยๆกันงอนกันน้อยใจกันนะคะ อาจจะเกิดความไม่เข้าใจกันนะคะ ง้อกันบ้างก็แล้วกันนะคะ อย่างงอนกันนานค่ะ จูงมือกันพากันไปทำบุญร่วมกันจะเป็นการเสริมดวงในเรื่องของความรัก ส่วนคนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่าคุณโสดไม่ค่อยสนิทนะ อาจจะมีคนคุยๆนะคะ แต่สถานะไม่ชัดเจน หรืออาจจะมีคนที่เขาแอบชอบแอบมองคุณอยู่ก็ได้นะ แต่คุณอาจจะไปสนใจใครอีกคนหนึ่งนั่นเองนะคะ สุขภาพวันนี้ชาววันศุกร์ดื่มน้ำทานน้ำเยอะๆนะคะ อย่าอั้นฉี่นะคะ บางคนจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับกรวยไตอักเสบกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะ บางคนติดเกมนะคะ หรือว่าดูหนังสือนานๆนั่งนานๆนะคะ เรียกว่าก็ดื่มน้ำทานน้ำเยอะๆด้วยนะ บางคนนี้วิงเวียนศีรษะนะคะนะเกิดการตาลายหน้ามืดได้ค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันศุกร์ค่ะ ราชินีถ้วยนะคะ ใจจดใจจ่อรอคอยบางสิ่งบางอย่างนะคะ ราชินีถ้วยเนี่ยไพ่ถ้วยบ่งบอกในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอ่อนไหวเซนซิทีฟนะคะนะ หรือว่านะคะการดูแลห่วงใย take care คนรอบข้างนั่นเองนะคะ แต่ราชินีถ้วยใบนี้นะคะ ดูเหมือนคุณอาจจะกำลังรอคอยอะไรบางอย่างอยู่นะคะ เรียกว่าความสำเร็จอยู่ไม่ไกลแล้วค่ะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหนึ่ง มีเลขสอง มีเลขหก และเลขหนึ่งนะคะ สำหรับชาววันศุกร์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างค่ะ ชาววันเสาร์เด็กถือเหรียญนะคะ สิ่งที่คิดสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่รอคอยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ เด็กถือเหรียญอาจจะได้รับข่าวดีหรือบริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้นะคะ อาจจะมีบ้างความเครียดความอึดอัดความกดดันปัญหานู่นนี่นั่นสิ่งต่างๆรุมเร้าเข้ามา หรือแปดดาบอาจจะมีในเรื่องของการถูกนินทาการให้ร้ายการใส่ร้ายนะคะ เสียความรู้สึกกับคนใกล้ชิดกับใครบางคนที่คุณไว้ใจนะคะ วันนี้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะ อย่าเวียงอย่าวีนอย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนนะคะ หลบหลีกหลีกเลี่ยงในเรื่องของการปะทะกันการโต้คารมกันนะคะ เพราะว่าอัศวินดาบเนี่ยมันอาจจะมีในเรื่องของการ การเสียงดังเอะอะโวยวายกระโชกโคกฮากกันเกิดขึ้นนะคะ ก็เรียกว่าใครที่ขับรถเองต้องขับอ่าต้องขับรถใจเย็นๆด้วยนะ อย่าขับรถเร็วจนเกินไปนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีในเรื่องของการขับรถปาดหน้าการเฉี่ยวชนกันนะคะ เกิดขึ้นนะคะ มันอาจจะสร้างความหงุดหงิดให้นะคะ การงานก็เช่นเดียวกันนะคะ อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามานะคะ วันนี้ต้องใช้สติปัญญาในการคิดในการหลบในการหลีกในการแก้ไข ห้ามใช้พละกำลังหรือว่าอารมณ์นะคะ บางคนมีดวงให้ต้องเดินทางแบบปุ๊บปั๊บแบบกระทันหัน หรือว่ามีคำสั่งยกย้ายแบบเร่งด่วนด้วยค่ะ ส่วนการเงินนะคะ มีเงินเข้ามาก็จริงแต่รายจ่ายดูเหมือนจะค่อนข้างจะตึงค่อนข้างจะเครียดนะคะ อาจจะวิตกกังวลกับในเรื่องของค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆ ที่อาจจะรออยู่นั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ก็เรียกว่ารักๆเลิกๆตัดกันไม่ขาดนะคะ งอนกันทะเลาะกันไม่เข้าใจกันยิ่งรักยิ่งเหนื่อยยิ่งรักยิ่งท้อนะคะ ก็เรียกว่าประคับประคองกันไปนะคะ หนักนิดเบาหน่อยก็ต้องรู้จักที่จะอภัยให้กันด้วยค่ะ ส่วนคนโสดเนี่ยนะคะ หมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะ อาจจะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบ แต่ก็อาจจะยังไม่ได้เป็นที่ถูกใจของคุณ สุขภาพนะคะ ชาววันเสาร์วันนี้อาจจะมีในเรื่องของการเจ็บปวดตามเนื้อตามตัวนะคะ ปวดเข่าปวดข้อปวดกระดูกมีปัญหาในเรื่องของสายตานะคะ เรียกว่าเกิดจากความเครียดนะคะ ความอาการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเองค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันเสาร์ค่ะแปดเหรียญนะคะ ฝึกฝนพัฒนานะคะ เรียนรู้นะคะ สิ่งต่างๆนะคะ โฟกัสไปในสิ่งที่คุณทำนะคะ โฟกัสไปในเรื่องของคำว่าเป้าหมายนะคะ อะไรที่เราไม่รู้ให้มีในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ ไม่ต้องไปสนใจสิ่งรอบข้างเลยนะคะ วันนี้ทำหน้าที่ของตัวคุณให้ดีที่สุดจะดีกว่านะคะ รวมถึงไพ่แปดเหรียญเนี่ยการเงินส่วนใหญ่จะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงจากความรู้ความสามารถของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ โชคลาภมีไหมพอได้ค่าขนมก็แล้วกันนะคะ บวกหนึ่งลบหนึ่งให้ดีค่ะ ตัวเลขจากเด็กจากกุมารจากบริวารค่ะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขแปดมีเลขหกและเลขแปดค่ะสำหรับชาววันเสาร์ค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวัน ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ